โอเคนี่ครับร้านบางนาโปลีพิซซ่านะครับ
ครับ
เป็นโฮมเมดพิซซ่านะครับนี่แป้งเป็นแป้งสดแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับผม ร้านเพิ่งเปิดได้10 กว่าวันนะฮะนี่เราเห็นก็ รีบยูเทิร์นมาเลย
<laughs>
ร้านอยู่ตรงเส้นค.2นะครับ เปิดที่บางนาคือร้านพี่เองเลยป่ะครับหรือว่า
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นเป็นลงเปิดที่ตลาดนะครับไปขายที่ตลาด
อ๋อ ขายที่ตลาด
ใช่ครับตลาดฟู้ดดี้เป็นตลาดอาหารนะครับ
อ๋อ
อันนั้นเปิดช่วงกลางคืนอย่างเดียว แล้วพิซซ่าเป็นสไตล์นาโปลีก็เลยเป็นบางนาโปลีครับรวมกัน
บางนาโปลี
ใช่
ที่ตลาดก็คือแป้งสดเหมือนกันป่ะครับ
ใช่ครับ ทำเหมือนกันเป๊ะเลยครับแต่ว่าที่นี่จะมีเมนูพิเศษกว่า
สุดยอด
บางเมนู
ที่เป็น special ใช่ไหมพี่สำหรับแต่ละวัน
ใช่ครับก็จะมี ใช่ครับมาที่นี่ก็มีต้มยำกุ้งเพิ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี
อ๋อ โอเค
ชีสสดเป็นบูรตะอะไรเงี้ยครับ ใช่ ซอสก็จะมี โหระพากับกระเทียมครับ ผักขมครับ
ผักโขมกับ
ใช่ครับ
ซาลามี่นี่ซาลามี่ก็จะเป็นแฮมหมูใช่ไหมฮะถูกไหม
ใช่ครับ
รสชาติจะออกแบบเค็มๆหน่อย
ใช่ครับเค็มๆคล้ายๆเกือบคล้ายๆแหนมอะครับแต่เป็นสไตล์อิตาเลียน
คือแหนมฝรั่งเอาง่ายๆ
ใช่ใช่ครับไส้กรอกแหนมฝรั่งถูกต้องครับ
<laughs> ไส้กรอกแหนมฝรั่งนี่ใช้เป็นแป้งสดนะฮะนี่ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับขออีกทีหนึ่ง
11 โมงถึง3 ทุ่มครับ
11 โมงถึง3 ทุ่มเปิดทุกวันไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เปิดทุกวันอยู่ครับ
เปิดทุกวันนะฮะช่วงนี้ใครจะเข้าไปตามได้ที่เพจไหนครับ
ใช่ บางนาโปลีพิซซ่าครับ
บางนาโปลีพิซซ่านะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใน
ใช่ครับ
description นะครับผมนี่ใครอยากทานพิซซ่านะเป็นพิซซ่าโฮมเมดนะ
ครับสไตล์นาโปลีครับ
นี่ สไตล์นาโปลีเป็นแป้งสดนะครับผม นี่ อย่างนี้เริ่มทำมานานเนี่ยครับ
ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งอ๋อขายที่นู่นก็ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งพอดีเลย
ก็ที่กรุงเทพประมาณสัก4 เดือน5 เดือนเนี่ยก่อนหน้านี
4 เดือน 5 เดือน้
ทำคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดตาก
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ปิดไปมาทำพิซซ่าอย่างเดียวแทนใช่
อันนี้คือไปเรียนมาหรือว่าไงครับ
ฝึกเอาเองครับ
ฝึกเอาเองเลยโอ้โหยังเจ๋งก่อนสำเร็จนี่ก็ต้องเสียมาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ประมาณนึงครับเยอะเยอะเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ผมอาร์ตนะครับเจ้าของร้านพิซซ่าบางนาโปลีนะครับที่จังหวัดระยองนะครับพิซซ่าอิตาเลียนสไตล์นาโปลีนะครับแป้งสดใช้แป้งอิตาลีนะครับแล้วก็มะเขือเทศอิตาลีซอสทำเองแล้วก็ใช้ชีสแท้ทุกถาดเลยครับครับใครจะมาอุดหนุนนะครับร้านก็อยู่ตั้งอยู่บนถนนราชชุมพลค.2นะครับเบอร์โทรติดต่อร้านนะครับ095-692-5678ครับ
<laughs>
ฝากร้านพิซซ่าบางนาโปลีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย โอ้ย โบ๊ะ ข้างในจะเป็นเหมือนครีมชีสนะฮะ ดู หมดเกลี้ยง